สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot เก้าสิบเก้า ในวันนี้เราจะมาใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการทำคลิป แรนดอมที่ว่ามีคนอยากเจอคุณ คิดถึงคุณ อยากกอดคุณมาก มากแบบกอไก่ล้านตัว คนคนนั้นคือใคร เดี๋ยวเราให้ไพ่ทาโร่เด็กนี้ช่วยสื่อพลังงาน เพื่อบอกให้เรารับรู้รับทราบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่คิดถึงคุณ อยากเจอคุณ อยากกอดคุณมากเลยค่ะ มา เดี๋ยวจะเปิดเบื้องต้นสิบใบก่อนนะคะ ขอดูพลังงานก่อนแล้วก็ให้หน้าไพ่เป็นตัวกำหนดเลยค่ะ ว่าจะเปิดไพ่เพิ่มอีกหรือเปล่า ขอพลังงานไพ่เบื้องต้นสิบใบก่อนนะคะ ใครกันคะที่คิดถึงคุณมาก ขึ้นพลังงานชาวธาตุน้ำใบแรกนะคะ โอ้ Eight of Cups คนที่คิดถึงคุณมากเป็นชาวธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุไฟ Two of Wands ขอใบนี้นะคะ เป็นชาวราศีธนู คนคนนี้ทำเกี่ยวกับโลจิสติก โกดังสินค้านำเข้าส่งออก เป็นชาวธาตุลม โอ้ พลังงาน เอ่อ เดี๋ยวนะคะ อืม คนคนนี้ช่วงนี้อารมณ์น่าจะ น่าจะคิดถึงคุณเบอร์แรงนะคะ ดูจากหน้าไพ่เนี่ย เป็นคนที่เดินจากคุณไปเลยอะ เป็นคนที่หันหลังให้คุณนะคะ เป็นชาวราศีมังกร โอ้โห ราศีธนู ราศีมังกร เป็นคนมีเสน่ห์นะ โอ้โห หนึ่งถ้วย Ace of Cups ทำร้านอาหารก็ได้นะคะ เกสต์เฮาส์ โรงแรม คาเฟ่ ได้หมด พลังงาน เป็นคนที่มีสังคมและสิ่งแวดล้อม กว้างใช้คำนี้แล้วกัน ที่แน่ๆ พลังงานคนคนนี้ค่อนข้างพราวเจ้าเสน่ห์ sex appeal สูงนะคะทำงานสายกลางคืนได้นะ Seven of Swords โอ้โห อืม คนคนนี้มีทุกรูปแบบเลยค่ะ เป็น feel ของคนที่ใช้คำว่าโชกโชน ในสายอาชีพ โอ้โห เป็นนักหมุนเงิน คนคนนี้น่าจะเกี่ยวกับพวกเว็บพนันได้นะ ทำเว็บพนันอย่างเงี้ย ท้าวแชร์ บ้านออมทองอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ feel ปล่อยเงินกู้ก็ได้ โอ้โห Five of Pentacles อืม ชีวิตคนของคนคนนี้มีทั้งพลังงานของคนที่ ขออ่านแบบกลางๆนะคะ ขออนุญาตนะ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้น่าจะทำงานในหลากหลายรูปแบบ อย่างที่ผู้อ่านไพ่ได้บรรยายไปเลย แต่ดูจากหน้าไพ่แล้วเป็นงานที่เกี่ยวพันกับคนหมู่มาก เป็นธุรกิจกลางคืนสายบันเทิง ทำเว็บ เว็บไซต์ต่างๆ นานาได้หมด พลังงานค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ครบเครื่อง หมุนเงินเก่ง หัวการเงินนี่ไม่เป็นสองรองใครค่ะ พลังงาน ไปในด้านเทาได้นะ คนที่คิดถึงคุณอยากกอดคุณเนี่ย เป็นคนที่หันหลังให้คุณ เป็นคนเจ้าชู้มากค่ะ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นเพศไหน มีความพราวในตัว เป็นฟีลของคนที่ ตามหน้าไพ่มันก็ชัดอะ สามคน คนคนนี้จะไม่มีคู่แค่เราสองคน เราต้องยอมรับด้วยนะคะ คือถ้าจะเข้าไปอยู่ ถ้า ถ้าคิดจะเป็นคู่กับคนคนนี้ต้องทำใจว่าคนคนนี้จะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวประมาณนี้เลยอะ ถ้าให้อ่านหน้าไพ่มันก็ชัดเนี่ย คนที่คิดถึงคุณตอนเนี้ย เป็นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วอะ มั่นใจว่าพวกคุณน่าจะ น่าจะมากกว่าคนคุย ขอ ขออนุญาตใช้แค่คำนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปแรนดอมนะ ผู้อ่านอยากจะสงวนคำพูดไว้ให้มันสุภาพที่สุด ดูหน้าไพ่ทุกคนน่าจะเข้าใจ คนคนนี้เป็นคนรักคนยากนะคะ แต่จะมีความรู้สึกผูกพันอยู่กับคนแค่คนเดียว ต่อให้ทั้งชีวิตอะจะเจอคนมามากแค่ไหนก็ตามอะ แต่เขาหรือเธอคนเนี้ยจะรู้สึกรักแค่คนเดียว น่าจะเป็นฟีลของคนที่อยู่กันเฉยๆ โดยไม่มีพิธีรีตอง แต่ด้วยความที่มัน มันถูกจริตกันนะคะ ไม่ ไม่จำเป็นต้องมีพิธี แต่ทุกคนรับรู้ได้ว่าพวกคุณเป็นแฟนกัน เป็นคู่กัน แต่อยู่กันมานาน อยู่กันมายาว จนมันถึงจุดจุดหนึ่งที่มันมีเหตุจะต้องแตกหัก เพราะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่โอเคกับสิ่งที่คนคนนี้ทำ ในด้านของความสัมพันธ์ เพราะว่าคนคนนี้มีไปเรื่อยๆ ไม่หยุดอยู่ที่ใคร คุณอาจจะรับไม่ได้ <coughs> ขออภัยนะคะ แรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าโอเครับได้ แต่ไม่มีใครรับได้หรอกค่ะ ไม่มีใครรับได้ ซึ่งมันถึงจุดจุดหนึ่งคุณอาจจะโวยวาย คุณอาจจะโวยวาย คนคนนี้เลยมีความรู้สึกไม่โอเค เลยเลือกที่จะเป็นแปดถ้วย ก็คือเลือกที่จะหายไปจากชีวิตคุณดื้อๆเลย แบบไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่มีคำอธิบายให้คุณด้วยนะ อยู่ดีๆ คุณติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้ ไม่อ่านไม่ไลน์ไม่ตอบไม่อะไรอย่างเงี้ย คือนิ่งจากคุณไปเลยอะ จนคุณงงอะ คุณอาจจะเหวอเลยก็ได้ช่วงแรกๆอะ คุณอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวตั้งหลัก ด้วยความที่คนคนนี้ เอ่อ โฟกัสแค่ตัวเองอะค่ะ มั่นใจในบุคลิกภาพ มั่นใจในความที่ตัวเองมีครบทุกอย่างทุกเรื่องทุกด้าน ณ เวลานั้น ณ เวลานั้น ขอดูพลังงานเพิ่มดีกว่ามา ขอดูไพ่ของคนคนนี้เพิ่มอีกห้าใบค่ะ ค่อนข้างเศร้าเหงานะคะ ไพ่ใบปิดขึ้นห้าเหรียญ โหยหาคุณมากเลยอะ ตอนนี้ใครก็ไม่ถูกใจเท่าคุณอะ เป็นฟีลของคนที่ หาอะไรถูกใจยาก คนคนนี้ค่อนข้าง proud นะคะ Chariot คุณดีลกับต่างชาติได้นะ คนคนนี้น่าจะเป็นต่างชาติ พวกคุณอยู่ห่างไกลกันมาก เป็นชาวราศีกรกฎได้ คนคนนี้ชอบเดินทาง หรือไม่งั้นสายอาชีพก็เกี่ยวกับ สายการบิน เรือสำราญ ทหารเรือ หรือแม้กระทั่ง feel <coughs> ขออภัยนะคะ feel ของคนที่ทำธุรกิจด้านยานยนต์น่ะ หรือทำงานในบริษัท ประกอบชิ้นส่วน อุตสาหกรรมยานยนต์ขนาดใหญ่ ต้องใช้คำว่าขนาดใหญ่ เป็น feel นักสู้นะ ถ้าในด้านงานยอมรับว่าคนคนนี้เก่งมาก ไม่เป็นสองรองใครนะคะ Queen of Wands โอ้ ฉลาดด้วย วาทศิลป์ดี พูดจาดี ฉะฉาน ดูทรงภูมิ เป็นคนมีความรู้ ภาวะผู้นำสูง แก้ปัญหาเก่ง ในเรื่องงานไม่มีที่ติค่ะ Page of Cups อืม สามารถจะไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครต่อใครก็ได้ที่คนคนนี้มีความรู้สึกถูกชะตา ถูกจริต ถูกใจ พูดง่ายๆ อืม โอ้โห King of Pentacles ทำงานสายเกี่ยวกับธุรกิจนายหน้าได้นะคะ อสังหา ขายหมู่บ้าน ขายคอนโด โอ้ เป็นคนที่ The Hermit ใบปิด คนคนนี้โปรไฟล์ดีมาก โปรไฟล์ดีมีครบทุกอย่าง มีครบทุกด้าน ไม่แปลกค่ะ ที่คนคนนี้จะไม่แคร์ใครเลยในด้านของความสัมพันธ์ เป็น feel ของคนที่สามารถจะมีคนรักได้กี่คนก็ได้ โดยที่ตัวจริงไม่อาจ หรือว่าไม่สามารถที่จะเบรกคนคนนี้ได้ ด้วยความที่คนคนนี้เป็น feel ถ้าคนคนนี้มีตัวจริงอยู่แล้วนะ คนคนนี้เป็นคนที่หาเงิน เป็นคนที่หาเงินเข้าครอบครัว ฉะนั้นถ้าในเรื่องของความสุขทางใจทางกายหรืออะไรที่เป็นความชอบส่วนตัวเนี่ยในด้านของความสัมพันธ์เนี่ย ตัวจริงจะไม่สามารถห้ามคนคนนี้ได้เลย ตัวจริงต้องทำใจเจ็บนะคะ เจ็บมาก ขอ ขอการันตีว่ามันเป็นอะไรที่ปวดใจมากสำหรับตัวจริง เพราะว่าคนคนนี้ถือว่าจะต้องเหนื่อย support ครอบครัวทุกอย่าง หน้าตาทางสังคม ภาระหน้าที่การงานทุกอย่างครอบครัวต้องเป๊ะ ฉะนั้นในเรื่องแบบนี้ห้ามยุ่ง คนคนนี้อาจจะคุยกับตัวจริงว่าห้ามยุ่ง แต่จะต้องมี space กัน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนี้จะคุยกับตัวจริงเช่นไร ในอดีตคุณอาจจะเป็นตัวจริง หรือคุณอาจจะเป็นคนไปซ้อน ก็เป็นไปได้ทั้งหมด ซึ่งอยู่ที่ชีวิตคุณว่าคุณอยู่ในสถานะไหนในอดีต ตอนนี้นะคะ คนที่อยากเจอคุณ คิดถึงคุณ อยากกอดคุณมาก เป็นพลังงานคนเก่าของคุณเลยค่ะ คนที่พวกคุณเคยมีซัมติงกัน คนที่คุณกับเขามามีเหตุการณ์ในชีวิตของกันและกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริง หรือว่าคุณจะเป็นคนที่บังเอิญไปซ้อน หรือตั้งใจซ้อนก็ตามนะคะ พลังงานตอนนี้คนคนนี้ค่อนข้างรู้สึกอ้างว้าง เหงา เศร้า ไพ่ใบปิดเนี่ย ใบปิดสองใบนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างพลังงานชัดมาก โหยหาคุณมาก เก็บตัว ปวดใจ เหงา เศร้า โหยหา เก็บตัว เพราะทำอะไรไม่ได้ อาจจะโดนตัวจริง control ก็ได้นะคะ พลังงานตีกลับ ณ เวลานี้คนคนนี้อาจจะอยู่ในสภาวะของคนที่อยากอยู่เงียบๆ อยากทบทวนตัวเอง อยากอยู่กับตัวเองให้มาก เพื่อที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองให้ได้ว่าชีวิตของฉันที่เหลืออยู่เนี่ย ต้องการอะไร ต้องการสิ่งใด เพราะว่ามีครบทุกอย่างแล้ว ด้านความมั่นคงมั่งคั่งคนคนนี้ก็มีหมด คนคนนี้น่าจะมีธุรกิจหลายอย่าง ใช้คำ คำนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าดูพลังงานการเงินแล้วแบบ เป็นนักหมุนเงินอะ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะทำหลายๆอย่าง ธุรกิจหลากหลายค่ะ พูดไม่หมดหรอก อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้คุณฟัง คนคนนี้เป็นคนมีความรู้นะ ถ้าดูจากหน้าไพ่จบป.โทเลยค่ะ The Hermit เนี่ย เซนส์แรง เป็นฟีลของคนที่ คนคนนี้ก็เชื่อในเรื่องเวรกรรมบาปบุญคุณโทษ แต่ด้วยพลังงาน Devil อะค่ะ Devil ใบเนี้ย อันนี้คือด้านไม่ดีของคนคนนี้นะ ถ้าในเรื่องงานคนคนนี้เป๊ะหมด เก่งมาก ถือว่าเป็นหญิงหรือชายที่มีความเก่งในเรื่องงานมาก ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ในเรื่องของความรัก เป็นฟีลของคนที่ชอบมีรักซ้อน เป็นฟีลของคนที่ไม่มีแค่คู่ของตัวเองแค่คนเดียว อย่างที่บรรยายไปเลยค่ะ หน้าไพ่มันก็ชัดเจนน่ะ จะต้องมีซ้ายขวา บางเคสบางท่านมีมากกว่านี้ค่ะ แต่นี้หน้าไพ่ก็คือสื่อให้เห็นว่า ไม่ใช่ความรักของเราแค่สองคนน่ะ เป็นคนที่มั่นใจในรูปร่างโปรไฟล์ตัวเอง มั่นใจใน เสน่ห์ของตัวเองมาก เป็น feel ของคนชอบล่าแต้ม ชอบบริหารเสน่ห์ ชอบเช็ค rate ว่าตัวเอง ยังมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย พลังงานเป็นชาว แอล จี บี ที คิว พลัส ได้นะคะ ต่างชาติก็ได้นะ คือกำลังจะบอกว่าความรู้สึกที่คนคนนี้โหยหาคุณตอนเนี้ย เหมือน feel ของคนที่ต้องกอดตัวเองอะ ทำใจอะ ในชีวิตจริงไม่สามารถที่จะ คว้าคุณมากอดได้ เพราะตอนนี้คุณอาจจะมีตัวจริงของคุณไปแล้ว คุณอาจจะมีชีวิตครอบครัวของคุณที่ดี perfect ไปแล้ว หลังจากที่คุณหลุดออกมาจาก Devil คนนี้ ถูกไหมคะ คนคนนี้ยิ่งเศร้า เหงา ดิ่ง deep ลงไปอีก คือตอนแรกก็ว่าลึกแล้ว แต่พอยิ่งรู้ว่าคุณมีความสุขกับชีวิตใหม่ที่คุณมีกับคู่คนใหม่ของคุณที่เป็น feel คู่แท้ บางท่านก็อาจจะได้เจอคู่แท้แล้วเนี่ย หมอการดีใจด้วยนะคะ คนคนนี้ยิ่งรู้สึก รู้สึกแย่กับตัวเองใช้คำนี้แล้วกัน ไม่ว่าในอดีตคนคนนี้จะทำอะไรไว้กับคุณก็ตามนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยคนคนนี้ใช้คำว่าสำนึกได้ไหม ไม่ใช่ feel คนสำนึกอะ แต่เป็น feel ของคนที่มันทำอะไรไม่ได้ ทำได้คือทำใจ อยู่กับปัจจุบันของตัวเอง แล้วก็เลือกที่จะอยู่เงียบๆเหงาๆกับตัวเองคนเดียว ทั้งๆที่คนคนนี้อาจจะมีลูกหลานรายล้อมเยอะ แต่ แต่มัน มันก็อยู่ได้แค่แป๊บๆอะค่ะ แต่จะเป็นคนที่เลือกที่จะปลีกวิเวกอะ บางท่านก็ feel หายไปปฏิบัติเลยนะ พลังงานเนี่ยสามารถไปบวชได้นะคะ ไพ่ใบเนี้ย อาจจะไปบวช สามสี่ เดือนอะ เอาเท่าที่อยากจะทำเลย หก เดือนหรือปีหนึ่งอย่างเงี้ย ละทางโลกไปเลย บางท่านนะ บางคนก็อาจจะทำอย่างนั้น แต่ว่ามองหน้าไพ่แล้ว ธุรกิจเยอะขนาดนี้น่าจะยังละไม่ได้ อาจจะยังวางไม่ได้ทั้งหมด อาจจะยังวางให้ลูกหลานบริหารจัดการดูแลต่อไม่ได้ทั้งหมด บางคนก็เพิ่งเริ่มสร้างตัว ฉะนั้นจะวางไม่ได้ ต่อให้ทุกข์ใจเหงาใจแค่ไหนก็ต้องทน ต้องทนกับอารมณ์ที่มันรู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวอะ เพราะว่าในความเป็นจริงมันไม่มีแล้ว มันทำได้แค่ความคิด คือสามารถกอดคุณได้แค่ในความคิด แค่ในมโนภาพ แค่ในจินตนาการของตัวเอง เป็นฟีลของคนที่คิดถึงคุณแล้วอาจจะ อืม ใช้คำว่าอะไรดี อาจจะอุปโลกน์หมอนข้างเป็นหน้าคุณอะไรอย่างเงี้ย ฟีลประมาณนั้นได้นะคะ คือมันเป็นอารมณ์ที่ดิ่งอะค่ะ ความรู้สึกความหวังเดียวที่คนคนนี้ยังมีก็คือว่าได้ยินข่าวคราวคุณ พวกคุณน่าจะปิดการติดต่อสื่อสารกันในโลกโซเชียลไปทุกรูปแบบ คุณอาจจะบล็อกคนคนนี้ไปหรือคนคนนี้อาจจะบล็อกคุณ ถ้าคนคนนี้บล็อกคุณ คนคนนี้ปลดบล็อกแล้วนะคะ ถ้าใครบล็อกก่อนนี่ก็คือว่าปลดแล้ว เพราะคนคนนี้เหงาไง คิดถึงคุณ แต่มามาปลดในตอนที่คุณก็บล็อกเหมือนกัน มันไม่มีประโยชน์แล้วค่ะ ต่อให้คุณไม่บล็อก คุณก็ไม่ได้ ถ้าคุณมีคนใหม่ไปแล้วอะชีวิตคุณไปข้างหน้าแล้วไง แต่ถ้าตอนนี้คุณยังโสดอะอันนี้ผู้อ่านหมอการจะไม่เปิดไพ่คุณนะ วันนี้จะไม่เปิดไพ่คุณ คือจะให้ดูอารมณ์ของคนที่คิดถึงคุณคนเดียวเลย เอาแบบเรียวๆไปเลยของคุณนี่ก็คือว่า ตามความเป็นจริงในชีวิตคุณเลยค่ะ แต่ถ้าใครมาฟังแล้วมีความรู้สึกว่า ยังรอคนคนนี้อยู่ คนคนนี้ก็ยังรอคุณ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าพวกคุณโสดเหมือนกันทั้งคู่ไม่ผิดนะ ถ้าคิดอยากจะมาอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกไม่ผิด แต่ณเวลาเนี้ยดูจากหน้าไพ่ คนคนนี้ทำใจปลงกับชีวิตเข้าใจความเป็นจริง ดูจากหน้าไพ่น่าจะอายุขึ้นเลขหกแล้ว บางเคสบางท่านถ้าวางมือทางธุรกิจได้ คือหมายถึงว่าให้ลูกหลานบริหารต่อ เป็น feel ของคนที่คิดอยากออกบวชด้วย เอาตรงๆเลย คือมันทำอะไรเรื่องคุณไม่ได้แล้วอะในความเป็นจริงอะหรือไม่อย่างนั้นคนคนนี้ก็อาจจะเคยทักมาง้อคุณแล้ว แต่คุณปฏิเสธ ก็เลยทำให้คนคนนี้มีความรู้สึกว่า เสียใจ เสียใจที่ถูกคุณปฏิเสธ ก็เลยเหมือนกับเป็น feel ประชดคุณเหมือนกันนะ เหมือน feel แบบ อยากจะทำลองใจคุณอะอาจจะแกล้งโพสต์เล่นๆว่า จะออกบวชจะดูอากัปกิริยาคุณว่าคุณจะมี react อะไร ซึ่งหมอการมั่นใจว่าคุณเห็นคุณก็เฉย คุณก็นิ่ง บางทีคุณอาจจะอนุโมทนาสาธุบุญด้วย แต่หมอการว่าคุณน่าจะไม่ไม่ ไม่โต้ตอบ คือคุณอาจจะเห็นแต่คุณไม่โต้ตอบ คือคุณนิ่งไปเลย คุณอาจจะทำอย่างนี้มานานแล้ว คนคนนี้ถึงมีอารมณ์แบบนี้ไงคะ ถึงมีสภาวะความรู้สึกที่มีความรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ได้แต่ทำใจ อาจจะง้อคุณหลายครั้งแล้วบางเคสนะ บางท่านก็อาจจะโดนลูกตื้อจากคนคนนี้หลายรอบละ แต่ด้วยความที่คุณ อันนี้ไม่เปิดไพ่คุณเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้ดูอารมณ์ของคนที่ คนที่อยากกอดคุณอะว่าว่ามันเป็นเช่นไร ค่อนข้างยังมีคุณในใจนะ เป็น feel เป็น feel แบบ คุณคือหนึ่งหนึ่งเดียวในหัวใจอะเนี่ย คุณดูหน้าไพ่สิ มันขึ้นแต่เลขหนึ่งหมดเลยนะใจทั้งดวงคนคนนี้ยังมีแต่คุณอะไม่ว่าชีวิตจริงคนคนนี้จะมีคู่หรือเปล่าก็ตามนะ แต่ในใจของเขาหรือเธอคือคุณ ชัด ชัดมาก King of Pentacles เนี่ย ยังถือคุณไว้อะคุณคือคุณคือสิ่งมีค่าใช้คำนี้ก็ได้ คุณเป็นสิ่งมีค่าที่เขาหรือเธอได้ ได้เคยมีโมเมนต์ดีๆอ่ะคุณน่าจะเป็นคนที่ทำอะไรดีๆให้กับ ชีวิตคนคนนี้ในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างจนคนคนนี้ไม่สามารถที่จะลบความรู้สึกความทรงจำที่มีต่อคุณ ออกไปได้อะคนคนนี้อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ Page of Cups เนี่ยอยากจะขอโอกาสอยากได้โอกาสอยากมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ถ้าคุณจะกรุณาให้โอกาสเขาหรือเธออีกครั้งอ่ะ เป็นฟีลประมาณนี้เลยอ้อนวอน วิงวอนขอพรร้องขอพลังงาน The Hermit เนี่ย คนคนนี้หันหน้าเข้าหาธรรมะเลยนะ คือไม่รู้จะใช้วิธีไหนอาจจะง้อคุณหลาย หลายรูปแบบแล้วแต่คุณก็ ปฏิเสธใช้คำนี้ก็ได้นะคะ คนคนนี้ก็เลยเป็นฟีลของคนที่ต้องทำใจอยู่กับความเป็นจริงของชีวิตหรือไม่งั้นคนคนนี้ก็ไม่สามารถที่จะเคลียร์สถานะปัจจุบันได้ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะมามีสถานะ จริงกับคุณได้ ไม่งงนะคะ ถ้าคนคนนี้มีพันธะมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นจริงได้เรื่องของคุณกับคนคนนี้มันก็เป็นได้แค่ความรู้สึก เป็นได้แค่คนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของกันและกันเท่านั้น แค่นั้นต้องอยู่บนความเป็นจริงซึ่งคุณน่ะเข้าใจชีวิตแล้วแต่คนคนเนี้ย ยังรู้สึก อยากจะมีโอกาสกับคุณ พลังงานอยากจะให้คุณให้โอกาสอยากจะ ร้องขอโอกาสจากคุณ ถ้าคนคนนี้เคลียร์สถานะตัวเองแล้วเนี่ย มันก็ต้องดูว่าตอนเนี้ย คุณยังรักคนคนนี้มากแค่ไหนรักแบบว่าพร้อมที่จะให้อภัยแล้วเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า หรือว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกกับคนคนนี้แค่ฟีล เพื่อน คือมันเปลี่ยนคุณอาจจะไม่รู้สึกผูกพันกับคนคนนี้แล้วแต่คนคนนี้ยังผูกพันกับคุณมาก เป็นฟีลของคนที่ วิงวอน ตอนนี้ทำได้คือทำใจ ใช้ธรรมะ ปลอบประโลมจิตใจตัวเองก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้ มีคนอยากเจอคุณคิดถึงคุณอยากกอดคุณมากคือคนเก่าของคุณค่ะคนที่เดินหันหลังไปจากชีวิตคุณ แบบไม่มีเหตุผล แบบงงๆ แปดถ้วยขึ้นใบแรกคือคนที่เดินออกไปจากชีวิตคุณเองเลยแบบที่คุณงง งงมากแต่ตอนนี้กลับอยากจะ มากอดคุณคิดถึงคุณขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์ขอบคุณจากใจจริงๆถือว่าเป็นกำลังใจให้กับหมอการหรือผู้อ่านไพ่มีแรงใจในการทำคลิปลงช่องต่อไปขอพระคุ้มครองขอบุญรักษาขอเทวดาปกป้องทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ